เริ่มแล้วนะครับสำหรับงาน Thailand Mobile Expo ครับ รอบนี้เราจะพาคุณมาดูแบบน้ำจิ้มก่อนที่จะมีตัวของคลิปแต่ละบูธแยกออกไปเป็นช็อตนะครับ ก็จะเริ่มต้นจาก อาร์ ที บี ก็มีทั้ง GoPro แล้วก็ G s u Light รวมถึง Cricket นะครับ แล้วก็มี gadget หูฟังรวมถึงสายชาร์จจาก Energia มีให้แบบครบครัน แน่นอนครับโซน clearance เขาก็มีมาให้แต่ว่าไม่ใช่ เจ็ดสิบเก้า บาท มันคือ สิบเก้า บาท แล้วก็มี Apple Sheep นะครับ ซึ่ง Apple Sheep นั้นก็มีเคสเก่าแลกใหม่ แล้วก็รวมถึงร่วมกิจกรรมต่างๆของเขามากมายนะครับ มีทั้ง Art Toy มีทั้งอะไรต่างๆที่เรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็มมากๆเลยทีเดียวนะครับ ใครที่เป็นสายดิสนีย์หรือว่าอยากได้เคสที่มีความมุ้งมิ้งอย่างมากนะครับ พูดเลยครับ บูธนี้ไม่ควรพลาด และใครมีรุ่นเก่านะครับ iPhone สิบสาม iPhone สิบสี่ iPhone สิบห้า ลดราคาแล้วนะครับ วันนี้ก็สามารถที่จะจับจองไปเจ้าของได้แล้วนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบูธอื่นๆมากมายนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือ Studio เซเว่น ที่มีการนำ gadget แล้วก็เคสมาร่วมโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็มีของต่างๆที่ลดราคาแบบจัดเต็มนะครับ รวมถึงเจมานะครับ นอกจากการลดราคาของมือถือนะครับ ยังมี gadget ต่างๆที่เรียกว่ามาแบบครบครันเลยทีเดียวครับ แล้วก็รวมถึงหัวเว่ยเองก็มีหัวเว่ย Watch จี ที หก แล้วก็ Watch Ultimate ทู มาด้วยเช่นเดียวกัน Xiaomi ลดแรงนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นประมาณ สามพัน สี่พัน กว่าบาท Honor ก็เริ่มเคลียร์สต็อกของ Magic เจ็ด Pro Samsung ก็เริ่มเคลียร์ของ เอส ยี่สิบห้า Series นะครับ ก็ทำให้ เอส ยี่สิบห้า Ultra นั้นนะมีโปรโมชั่นแถมทีวีไปเลยนะฮะ ส่วน เอส ยี่สิบสี่ ก็ยังคงมีขายอยู่แต่ก็ของน้อยลงเต็มที แล้วก็โปรโมชั่นก็หนักแน่นนะครับ แต่ถ้าใครคิดไม่ออกก็ซื้อ Accessory ได้นะครับ ก็จะมีทั้งตัวของ Smart Tag แล้วก็อุปกรณ์เสริมมีถึงเคสด้วยเช่นกันนะครับ และรวมถึงประกันนะครับ อย่าง ไอ ที City ก็มี Mac Protect นะครับ ก็สามารถที่จะรวมได้ vivo นะครับ เอ็กซ์ หกสิบ Lite ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ Nothing ก็มานะครับ และอื่นๆอีกมากมายที่คุณกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้เลยครับ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูของใหม่อยู่แล้ว หรือว่าคนที่มาซื้อมือถือใหม่นะครับ ก็เรียกได้ว่าห้ามพลาดจริงๆสำหรับงานนี้ครับ และก็แน่นอนครับว่าบางอย่างนะครับ ก็มีลดอย่างเช่น Samsung Galaxy Tab ใน เอส เก้า นะครับ รวมถึง Smart Watch อย่าง Samsung Galaxy Watch นะครับ แล้วก็รวมถึง iPad ลดราคา และก็ที่สำคัญครับ iPhone สิบเจ็ด Pro และ iPhone สิบเจ็ด Series ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ รวมถึง Secret Lab และก็อุปกรณ์ ไอ ที อื่นๆอีกมากมายที่สามารถมาดูได้ในงานนี้ แต่ถ้าใครคิดว่าไม่ไหวกับการเปลี่ยนมือถือ แบตเตอรี่ก็มีให้เปลี่ยนทั้ง Pisen อ่า iStudio นะครับของ Studio เซเว่น และก็รวมไปถึง Commy ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่างานนี้จัดจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ และมี อี วี Expo ด้วยครับ